สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะปาดหูกนะทุกท่าน เพราะว่ากลัวฝนนะครับผม เรากำลังตัดออกนะทุกท่านนะ เราเอาไว้ไม่เยอะ เดี๋ยวเราเอากาวตาช้างหยอดเอานะครับผม อยู่เนาะ เสียดาย ถ้าจะเอาแบบไว้เยอะมากเกินก็เสียดาย เอาแค่นี้ก็อยู่อยู่ เดี๋ยวเอากาวตาช้างหยอดริมมัน เพราะเราต่ำแน่นอยู่นะครับทุกท่าน ดูสิครับทุกท่าน ไหมบ้าน <laughs> เนื้อหนาดีอยู่นะ มีขี้เยอะมาก หนาไหมครับผม
หนาครับ
เรากำลังตัดเนาะ พอดีว่า เอาคือที่ตัดเอียงนะ <laughs> ว่าตะไคร้คือเอาเอียงเอียง เพราะว่าฝนเนาะทุกท่านเนาะ เราก็เลยปาดออกนะครับผม คือพอแล้วมันต่ำไปไม่ได้ เพราะว่าหัวเรา เราผูกเนาะทุกท่าน มันก็จะขีนนะครับผม คือเราต่ำได้เต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่านี่ก็ได้ 3 เมตรกว่าอยู่ครับผม เพราะว่าเราค้นเผื่อไว้ 3 เมตร 74 เซนนะครับผม ตากฝนมา โอ้ย กี่ฝนแล้วเนี่ยนะครับผม สงสารนะครับผม ตัดยากอยู่ครับ มันหนานะทุกท่าน หนา เอาออกมาแล้วก็มาคลี่